ดูดูไทเกอร์ ไทเกอร์มากัดกะลา <laughs> มันใช่ของกินไหมเนี่ย หนูอะไรวะกินกะลามะพร้าวเนี่ยเอา เอาเอากับเขาด้วยเอากับเขาด้วย เอากับเขาด้วย ดู แบ่งเลย หนูจะกินจริงเหรอลูก มันอร่อยเหรอ โอ้ อร่อยอร่อยไทเกอร์มานี่มาไทเกอร์ ไทเกอร์กินกะลา <laughs> ไทเกอร์กินกะลาเอาไมโลกินด้วยเหรอ ไมโล <laughs> ดูจมูกไทเกอร์ดิ จมูกใหญ่เชีย ไทเกอร์จมูกใหญ่เชีย เอ๊ะ เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเพราะเขาหน้าเหมือนเสือ ไทเกอร์ไทเกอร์ ไทเกอร์ฮูด จูด <laughs> อร่อยกินกะลา ไม่มีอะไรจะกินไงมากินกะลาเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่มีอะไรจะกินนะมากินกะลาเนี่ย เอาเอาไมโลกินใหญ่เลย ดูหน้าไมโล จมูก จุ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  นี่มันหนูหรือมันหมูเนี่ยจมูกใหญ่เชียว จมูกใหญ่เชียว ให้ตัวเล็กดีกว่า ใช้กลาง <laughs> ใช้กลางใช้กลางแทะใหญ่เลย เอาเอาเอาไปให้ ต้องเอามาคืนนะ ดู แล้วนางก็แย่งกันอืม <laughs> ชายใหญ่ดึงเลยดึงหนีเลย เอา ชายใหญ่ดึงกะลาหนีไปแล้ว <laughs> ดู พอเอาไปให้เขาก็แย่งกัน ทีนี้ ไมโลกับชายเล็กแย่งเอาชายกลางลุมลุมถึง นี่มันกะลามะพร้าวนะลูกเอาแย่งกันไปแย่งกันมาอยากได้เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้อีกอัน <laughs> ชายใหญ่ชายใหญ่เยอะหรอแย่งกันไปเอาไมโลดึงไมโลดึงไมโลเอาใครจะได้ชายกลางดึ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 ง <laughs> ไมโลดึงต่อไมโลดึงต่อ ไมโลตัวใหญ่แต่ดึงไม่ได้นะคะ <laughs> ดูดูดู ชายใหญ่มันตัวเล็กแต่มันแรงเยอะ โอ้โห ชายใหญ่ดึงดึงเก่งมากอ้าวไอ้ไทเกอร์มาลุมด้วยอ้าวอ้าวตอนนี้อยู่ที่ชายใหญ่นะคะชายใหญ่ดึงไปประชิด <laughs> อุ้ยอุ้ย เอาเอา เอา สงสัยต้อง โอ๊ย อะไรกันเนี่ย ทุกคนขอแย่งก่อน ขอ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 ไม่งั้นมันแย่งกันใหญ่เลยอือหือ นี่ แย่งอะไรกันนักหนาเนี่ยแย่งกะลามะพร้าว ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแม่ไปเอามะละกอมาให้ ดู ดูทุกคน พอเอากะลาออกมา นางก็ร้องโวยวาย เดี๋ยวต้องไปเอามะละกอมาให้เขากินเพิ่มนะคะ เพราะว่า จะปล่อยให้เขาแทะกะลาไม่ได้นะจ๊ะ รอแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ไปเอามะละกอมาให้นะจ๊ะ นะ นี่มะละกอนะคะกรอบๆมาเลยจ้า แม่ชานมไม่ต้องกินหรอกวันนี้แม่ชานมกินหญ้าไปอย่างเดียวพอดู ขบวนการมะละกอต้องบังชึงมาแล้ว โอ้ย เอาเอา กินกันใหญ่เลย ชานม ชานมตื่นเต้นโอ้ยชานมอยากได้ ดู ชานมเขาอยากกินมะละกอ หนูก็จะเอาเหรอลูกโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแม่แบ่งให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ชานมอยากได้มะละกอนะเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งให้แป๊บหนึ่งไม่ต้องขึ้นมา เดี๋ยวแบ่งให้นะเด็กๆขอหน่อยขอหน่อยขอแม่ชานมหน่อย แบ่งกันแบ่งกัน อืม อ่ะอ่ะ นี่นี่ นี่นี่อะ ชานมนี่ของหนูอยู่นี่ลูกโอ้ย เอาเอาให้ลากหนีลากหนีจะลากไปไหนเรามานี่เอออะ กิน ตอนนี้แม่ชานมก็ได้มะละกอเป็นของตนเองแล้วนะคะ <laughs> เมื่อกี้นางเห็นคนอื่นเขากินนะนางก็ปีนจะกินกับเขาด้วยนะ ไม่ได้เลยนะ ช่วงนี้ต้องเน้นบำรุงนะคะเพราะแคทไม่รู้ว่าเขาท้องหรือเปล่า ตัวอ้วนๆบวมๆนะจ๊ะ <laughs> แยกให้อยู่ตัวเดียวนะคะถ้าเราสันนิษฐานว่าหนูของเราจะท้องนะคะ ต้องแยกฝั่งเลย อร่อยไหมลูก มะละกอกรอบกรอบมะละกอกรอบกรอบ ของชอบของพวกนางเลยนะคะ มุมนี้เป็นไงมั่ง กินกันหนุกหนาน <laughs> กินกันหนุกหนานเลย อย่าแย่งกันนะ กะลาก็แย่ง <laughs> มันจะมีมุมที่ช้ำน้ำแข็งเนาะ มี กินกันหนุกหนานเลยนะจ๊ะ แบ่งกันกินดีๆนะอย่าแย่งกันนะ หนูชายกลางไปอยู่อะไรมุมนั้นหนูมาอยู่มุมนี้สิลูก <laughs> แบ่งกันกิน อืม แบ่งกันกินไม่ต้องแย่งกัน ชิ้นใหญ่แบ่งกันกินจ้า เป็นพี่น้องกันต้องแบ่งกันกินนะจ๊ะ อร่อย อร่อย กรอบกรอบกรุบกรุบกรอบกรอบเย็นฉ่ำนะคะ กินแทนน้ำ กินแทนแตงกวาได้ดีมากๆเลยนะจ๊ะ สำหรับมะละกอดิบ เป็นพืชที่ปลอดภัย แคทว่ามันปลอดภัยกว่าแตง ปลอดภัยกว่าแครอทอีกนะ เพราะว่าชุดนั้นถ้าเราซื้อมามันต้องเอาไปแช่น้ำนานมากเลยนะคะ เพราะว่าแตงกวาแครอทเนี่ยบางทีเขาอาจจะฉีดยามาเนาะ ยิ่งแตงกวายิ่งอันตรายนะจ๊ะ ฉีดยามาแน่นอน มะละกอเนี่ยนะคะ บางทีเราปลูกเองแล้วก็แบ่งให้เขากิน แล้วก็ตามท้องตลาดก็ไม่ค่อยมีอันตรายนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็เอาที่บ้านมาขาย เอาที่สวนมาขายอะไรอย่างนี้นะ ปกติมะละกอก็เป็นพืชที่ไม่ค่อยได้ฉีดยาพ่นยากันอยู่แล้วนะจ๊ะ นอกจากบำรุงด้วยปุ๋ยอินทรีย์ อร่อยค่ะ อันวิตามินดีๆอีกหนึ่งชนิดนะคะ มะละกอดิบ อาหารโปรดของน้องหนูของแคทนะจ๊ะ